สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ เช็คดวงรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน การงานการเงินความรักนะคะ ภาพรวม เรามาดูกันเลย ถ้าไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องวันเดือนนะคะ ไปดูในคอมเมนต์แรกได้นะ อลิส pin ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค อลิสขอห้าใบแรกก่อนนะ ใบแรก โอ้ The Devil ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย ใบที่สองนะคะ มีการพบรักใหม่ หนึ่งถ้วยก็มา ใบที่สาม The Emperor เนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีเมษนะ แล้วไพ่ใบที่สี่ มีการเดินทางค่ะ แปดไม้เท้า Chariot ก็ขึ้นมานะคะ ไพ่การเดินทางขึ้นมาถึงสองใบ โอเค เรามาดูตั้งแต่ใบแรกก่อน ใบแรกน่ะ The Devil ขึ้นมา สำหรับบางคนที่กำลังโสดอยู่นะคะ เออ ไม่ได้มีคู่เนี่ย กำลังรอคอยความรักเนี่ย มีเกณฑ์ได้พบคู่รักทางจิตวิญญาณนะ เป็นคู่โซเมทนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนแนะนำ หรือไม่ได้อยู่สภาพแวดล้อมเดียวกับคุณน่ะ เป็นคนต่างทิศต่างที่ต่างถิ่นกันเลย อาจจะด้วยการงานของคุณ ที่คุณมีการเดินทางเพราะสายงาน เดินทางเพราะการท่องเที่ยว แล้วมีการพบเจอคนคนนี้ก็เป็นได้ เพราะอะไร มีไพ่ Chariot ขึ้นมา คือมีการเดินทางย้ายถิ่นนะคะ ย้ายที่นะ จะเปลี่ยนงานก็ได้เพื่อนๆนะคะ อยู่ข้ามจังหวัดก็ได้ ข้ามประเทศก็ได้เนี่ยนะ แล้วมีการพบกันนะคะ แล้วยิ่งแปดไม้เท้าขึ้นมาอีกเนี่ย แปดไม้เท้าคือไพ่ของการเดินทาง การ การได้รับข่าวสาร การติดต่อ จะบอกว่าเป็นคนต่างชาติได้นะ เพราะอะไร ไพ่ทั้งสามใบนี้ขึ้นมานะ The Emperor นะคะ แปดไม้เท้าเนี่ย การเดินทางนะคะ แล้วก็ Chariot เนี่ย เป็นเกี่ยวกับต่างชาติหมดเลย หรือว่าเป็นคนไทยก็ได้เพื่อนๆนะคะ ที่เคยไปศึกษาต่อต่างประเทศ เคยไปทำงาน เคยมีชีวิตช่วงหนึ่งเนี่ย เคยไปอยู่ต่างประเทศมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างทิศต่างที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอกัน แล้วมันต้องมีการเดินทางเพื่อมาเจอกันนะคะ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนคลั่งรักมากก็ได้นะ The Devil ขึ้นมา คุณอยากจะไปผูกมัดเขา หรือเขาอยากจะเข้ามาผูกมัดคุณก็ได้ หรืออีกในหนึ่งสามารถพูดได้ว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกเป็นคนนี้ ถ้าคุณเจอกับคนคนนี้แล้วนะ หรือว่าถ้าบางคนโสดสนิทเลยนะคะ ไม่เคยเจอ คุณมีการคิดถึงอ่ะ รู้สึกว่าคุณต้องการรอใครคนหนึ่งเพื่อจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยไพ่ The Devil มันเลยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก ตกหลุมรักคนคนหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ได้พบหน้าเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ แล้วไพ่หนึ่งถ้วยก็ขึ้นมา เป็นการพบรักใหม่นะ ขอเน้นว่าเป็นรักใหม่นะคะ ถ้ามีหกถ้วย อลิสอาจจะพูดได้ว่า อืม อาจจะเป็นรักเก่า รักเก่ารักใหม่ได้หมดเลย แต่หนึ่งถ้วยขอเน้นว่าเป็นรักใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบสุขกายสบายใจนะ เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าเดือน ตั้งแต่เดือนกันยานะเพื่อนๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะเป็นเกษตราธิบดีเล็งลัคนาราศีเมษเนี่ยเล็งก็คือยืนประจันหน้านะว่าอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะซึ่งเป็นเรือนคู่ครองเรือนปัตตนิของคุณเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวอะไรมาเป็นเกษตรแล้วเล็งลัคนาราศีไหนก็ตามเขาบอกว่าช่วงช่วงนั้นนะเป็นนาทีทองเลยนะที่มีเกณฑ์จะได้พบคู่ครองนะคะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะแล้วไพ่ The Emperor ขึ้นมาใบที่สามขอเรื่องการงานก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษคนไหนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนงานนะคะกำลังรอข่าวอยู่เมื่อไหร่เขาจะตอบกลับมาสักทีเนี่ย มีการติดต่อนะมีการติดต่อกลับมานะคะคุณมีโอกาสนะได้จะบอกว่าได้งานใหม่ก็ได้ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าใครที่มีการสอบนะเพื่อนๆสอบบรรจุนะคะหรือว่าสอบการแข่งขันทางด้านสายงานหรือแม้แต่การเรียนอะไรก็ได้ที่มันต้องมีการแข่งขันกันอยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จพอไพ่ The Emperor ขึ้นมาค่ะแปดไม้เท้าอลิสพูดไปแล้วมันเกี่ยวกับการติดต่อการได้รับข่าวจากแดนไกลนะคะการใช้โทรศัพท์แบบนี้ก็ได้อีเมลนะคะ text message หรือว่าคุณมีเกณฑ์พบรักเนี่ยจากสื่อออนไลน์ก็ได้นะต้องมีการแชทกันอยู่นะคะมี text message หากันอะไรแบบนี้แล้วไพ่ Chariot ขึ้นมา Chariot ข้อแรกเลยนะถ้าเป็นเกี่ยวกับด้านการงานอย่างที่บอกเนี่ยคุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะแต่ต้องอาศัยการอดทนต่อสู้เอาซะหน่อยหนึ่งนะคะเพราะ Chariot เนี่ย ลักษณะเด่นก็คือเป็นคนสู้ไม่ถอยเนี่ยมุ่งมั่นแน่วแน่ขยันทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆนะคะแต่ส่วนใหญ่นะสู้จนถึงที่สุดแล้วประสบความสำเร็จได้ชัยชนะหรือว่าคุณมีการเดินทางเยอะมากยิ่งขึ้นก็ได้ในช่วงเดือนตุลาคมอาจจะด้วยการงานของคุณเพราะไพ่การงานขึ้นมาหรือว่าการเดินทางนะคะเพื่อพบคนรักหรือว่าการพบรักในครั้งนี้เกิดจากการเดินทางก็ได้นะเกิดจากการเดินทางเกิดจากการเปลี่ยนงานเกิดจากการเปลี่ยนสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีระยะทางเกิดขึ้นแล้วมีการพบรักเนี่ยพอไพ่หนึ่งถ้วยมันขึ้นมา แล้วถ้าสมมุติใครต้องการไปเริ่มงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนนะคะกำลังรองานรอวีซ่าอยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนั้นแล้วมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานนะคะหรือว่าในประเทศก็ได้เพื่อนๆนะคะข้ามจังหวัดอะไรแบบนี้ Chariot ขึ้นมานะโอเคอลิสขอเปิดอีกห้าใบนะใบแรกขึ้นมาค่ะเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยใบที่สองนะคะมีการพบรักจริงๆนะคะสองถ้วยก็ขึ้นมาใบที่สามเป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะการงานที่ประสบความสำเร็จความรักขึ้นมาเยอะมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอลิสลืมบอกอีกข้อหนึ่งถ้าสมมุติว่า The Devil ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแบบนี้คุณอาจจะมี passion ในการทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้นะคะขอยกตัวอย่างนะ passion ในการทำงานนะคะ passion ในการทำกิจกรรมงานอดิเรกอะไรของคุณก็ได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามีไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยขึ้นมานะคะหนึ่งใบนะเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต คุณมีความชิลๆเป็นอิสระอะไรมากขึ้น หรือเป็นไพ่ของการได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านความรักก็ได้ หรือสามารถพูดได้ว่าคนที่เข้ามานะคะสำหรับคนโสดอยู่นะ เป็นคนที่รักตัวเองเป็นนะเป็นคนรักธรรมชาติก็ได้นะคะ ชอบท่องเที่ยว ชอบเกินเดินทาง แล้วก็มีภาวะผู้นำสูงจากผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะ อย่างที่บอกเป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่าคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล ข้ามจังหวัดข้ามอำเภออะไรกันแบบนี้ ไพ่สองถ้วยขึ้นมา โอ้โห หนึ่งถ้วยก็มา สองถ้วยก็มานะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ เจอคนที่ชอบคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นสมหวังของความรักนะ ถ้าสองถ้วยขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของการเดทกันนะเออ แล้วมีการคลั่งรักมากพอสมควรนะ เพราะว่า The Devil มันขึ้นมานะ ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมา หกไม้เท้าแล้ว Emperor ก็ขึ้นมาอีก แล้วแถมมี Chariot ขึ้นมาอีก การงานประสบความสำเร็จอืมใครไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะรู้ว่าได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานราชการนะคะ ขึ้นมา The Emperor แล้วก็หกไม้เท้าเนี่ย อลิสวันธงเลยว่ายังไงก็ได้ คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนัดนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเป็นการย้ายที่ทำงานก็ได้นะ ย้ายงานย้ายสายงาน ถ้าใครกำลังรออยู่นะคะ รอเปลี่ยนงานแล้วเขายังไม่ตอบรับมาสักทีเนี่ย หกไม้เท้าโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะ ใครต้องการจับงานใหญ่ๆ ชนะโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้อะไรแบบเนี้ยเด่นมากๆเลย แล้วไพ่ The Lover โอ้โห ทั้ง The Devil หนึ่งถ้วยสองถ้วย The Lover ขึ้นมานะ มีเกณฑ์สูงมากๆนะคะ The Lover เป็นคนคลั่งรักเนี่ย ไพ่ใบนี้มีชาวมิถุนนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ แต่ว่าคนเข้ามาไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวมิถุน หรือว่าเป็นชาวกรกฎเลย อย่าง Chariot เนี่ย เป็นชาวกรกฎ เป็นคนที่พิถีพิถันมากๆนะคะ กับการใช้ชีวิต การกินการอยู่ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นนักเจรจา เป็นนักการทูตอะไรแบบนี้ก็ได้ หมายถึงว่ามีวาทศิลป์ดีมากๆนะคะ ในการพูดนะ แต่อย่างที่บอกคนเข้ามาลัคนาราศีหรือว่าธาตุดินธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะ เป็นคนคลั่งรักนะ เป็นคนใส่ใจกับความรักนะคะ The Lover ขึ้นมาแล้วก็อัศวินถือเหรียญ คุณอาจจะได้รับการติดต่อนะคะ จากบุคคลอื่นๆ หรือว่าคนที่คุณสนิทด้วย หรือว่าผู้ใหญ่ที่คุณนับถือก็ได้นะ ในการหาเงินหาลู่ทางช่องทางอะไรใหม่ๆ ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ งานค้าขายอะไรต่างๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์นะ ได้รับการติดต่อจากคู่ค้าคู่สัญญาอะไรแบบนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญขึ้นมา โอเค แต่มันต้องมีความเหนื่อยหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอัศวินเนี่ย คือต้องเป็นเหมือนนักรบน่ะ มันต้องต่อสู้ มันต้องขึ้นหลังม้า มันต้องมีการเดินทาง มีความยุ่งเนี่ย แล้วไพ่ของการเดินทางเกี่ยวกับการงานเนี่ยขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ โอเค อลิสขออีกห้าใบให้กับชาวเมษนะคะ ใบแรกขึ้นมา Wheel of Fortune ค่ะ โอ้โห ดีมากๆ ไพ่อ่า The High Priestess นะคะ สี่ไม้เท้าก็มา แล้วไพ่หกเหรียญค่ะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะ แปดเหรียญ ชาวเมษเดือนตุลาคมนะ คุณครบรสชาติเลยอะการงานการเงินความรักขึ้นมาหมดเลยนะคะ เรามาดู Wheel of Fortune ตั้งแต่ใบแรกกันก่อนเลย ถ้าถามด้านความรัก Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะคะ เป็นคู่ที่ตรงสเปคกันทั้งคู่ แล้วเป็นคู่คู่บุญคู่วาสนาก็ได้ คู่ศีลเสมอกัน คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดที่รอกันมานานแสนนานก็ได้ แล้วยิ่ง The Devil ขึ้นมาย้ำอีกนะคะ ถ้าเป็นด้านการเงินล่ะ การเงินเนี่ย โอ้โห ถ้าใบนี้ขึ้นมานะ คุณมีเกณฑ์ได้ลาภลอยอะไรบางอย่าง หรือว่าการขายก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆขายที่ดินขายอะไรที่เป็นทรัพย์สินใหญ่ๆ ขายรถนะคะ ขายบ้านขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณรอมาแล้วไม่ได้สักทีเนี่ย เกณฑ์มีได้ เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเกี่ยวกับที่ดินค่ะ อืม ถ้าเป็นด้านการงานนะ งานที่คุณกำลังรออยู่เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess คุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะ เออ มีเมตตามหานิยมจะพูดง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เสน่ห์กับเพศตรงข้าม The High Priestess เนี่ยมีดาวจันทร์นะคะ เป็นดาวประจำไพ่ สี่ไม้เท้าเนี่ยถ้าถามในด้านความรักนะ มันคือไพ่การแต่งงาน แต่อันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะคะ การงานการเงินความรักนะ มันคือได้ทั้งหมดเลยนะ การที่มีพิธีนะคะ มีคนมาเฉลิมฉลองก็ได้ มีคนมาพูดสิ่งดีๆให้กับคุณ ขอยกตัวอย่างเช่น การที่คุณประสบความสำเร็จ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย The Emperor ขึ้นมา หกไม้เท้าขึ้นมา การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้รับงานใหม่ การย้ายสายงาน การเปลี่ยนที่ใหม่ แล้วคนมาร่วมแสดงความยินดี มาพูดดีๆกับคุณนะ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรัก โอ้โห ไพ่ใบนี้คือไพ่ของพิธีเฉลิมฉลองในด้านการแต่งงานนะคะ เดี๋ยวอลิสจะมาเปิดอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นความรักล้วนๆเลยนะคะ ให้กับทุกลัคนาราศีเลย เพื่อนๆไปดูได้นะ อาทิตย์หน้านะคะ แล้วเป็นไพ่หกเหรียญขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่บุญคู่อุปถัมภ์ มันจะมีไพ่ในสำรับยิปซีนะคะ อยู่ประมาณสามใบ เปิดขึ้นมาเนี่ย มีเกณฑ์ได้พบคู่ที่มันเกื้อหนุนดวงชะตากันนะส่งเสริมกันเนี่ย มีหกเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Ten of Pentacles นะ สิบเหรียญ แล้วก็ราชาถือเหรียญ ชาวเมษเนี่ย คุณได้หกเหรียญขึ้นมา แล้วเป็นไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญเนี่ยคือการมุ่งมั่นสร้างฐานะนะคะ ทำมาหากิน แต่มีเงินเก็บนะเพื่อนๆ เพราะอะไร สิบเหรียญเยอะที่สุด แล้วนี่คุณได้แปดเหรียญ ไม่น้อยเลย แล้วเนี่ยมีอัศวินขึ้นมาอีกนะ มันต้องอาศัยความอดทน อาจจะยุ่งเอาซะหน่อยนะคะ เดินทางเยอะเพื่อการหาเงินเอาซะหน่อย แต่ว่าประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะ โอเค อลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะ ห้าใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะ ตรงไม่ตรงกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนตุลาคม แต่ไพ่ออกมาเนี่ย โอ้โห ดีมากๆเลยเพื่อนๆดูนะ มันไม่มีดาบอะขึ้นมาสักใบเลยชาวเมษนะคะ ความรักเด่น การงานก็เด่น เอางี้ การเงินก็เด่นนะคะ โอเค เรามาดู ใบแรกกันเลยนะคะ เป็นไพ่ Feminine ใบที่สอง The Moon ค่ะ ใบที่สาม The House นะคะ ใบที่สี่ The Birds ใบที่ห้า อู้ สมอเรือนะ ความรักเด่น อืม นะ ไพ่ใบแรกนะคะ Feminine เนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำไพ่ ซึ่งจะมาเล็งลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่นะนะคะ อย่างที่บอกไปเลย แล้วก็ไพ่ The Moon ขึ้นมา มีการย้ายถิ่นฐาน The Moon เนี่ย มีการย้ายถิ่น มีการพลัดถิ่นกันเกิดขึ้น เรายิ่งมี Chariot ขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง โดยเฉพาะใครต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนเด่นมากๆ หรือเป็นไพ่ของการเปลี่ยนงาน แล้วคุณจะต้องเดินทางไปที่ที่ใหม่ก็ได้นะเพื่อนๆ ในประเทศได้เช่นกัน แล้วยิ่งมีอัศวินเนี่ย ถือเหรียญขึ้นมา อัศวินเนี่ยเป็นนักเดินทางอยู่แล้วนะคะ อืม แล้วไพ่อ่ะเดี๋ยวลืมนะคะ ขอเตือนนิดนึง ไพ่ The Moon ขึ้นมา อาการวิตกกังวล อาการคิดมาก อะไรต่างๆนะคะ ความลุ่มหลง ความมัวเมาอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วยิ่ง The Devil เนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะ ไพ่หนึ่งใบมีหลายความหมายนะคะ มันจะต้องดูแบบ energy ภาพรวมนะเพื่อนๆนะ แล้วไพ่ The House ขึ้นมาความหมายดีมากๆค่ะ คือคุณได้เจอคู่นะคะ เจอบ้านของคุณนั่นเองที่ทำให้คุณอุ่นกายอุ่นใจร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เจอบ้านที่แท้จริงของคุณ แล้วไพ่ The Birds คล้ายๆ The Love Bird นะคะ แต่เราก็หากันจนเจอนะคะ ในท้ายที่สุดเป็นไพ่ของความรักค่ะ เจอคู่นะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สมอเรือ ไพ่สมอเรือเนี่ยมีหลายความหมายนะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ คุณมีการเดินทาง มันมีการนั่งเรือแต่สมัยนี้ไม่ต้องนั่งเรือนะเพื่อนๆ ก็คือเครื่องบินนั่นแหละนะคะ มีการย้ายถิ่นฐาน มีการเดินทางเนี่ย แล้วไพ่เดินทางขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ หรือว่าเป็นไพ่ของการ ลงหลักปักฐานก็ได้ เจอที่ของคุณนะคะ เจองานที่ใหม่ เจอบ้านหลังใหม่ เจอคู่ใหม่แบบนี้ก็ได้ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับทุกๆเรื่องที่คิดไว้เลยนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ